ครับพี่น้องติดตรงสามเหลี่ยมก่อนแบบนี้นะครับ แล้วจั่งค่อยเฮ็ดกันตอนต่อไปครับ โอเคนะครับ ขอย้ำนะครับ ติดตรงสามเหลี่ยมก่อนนะครับผม ครับพี่น้องติดสามเหลี่ยมก้อนแบบนี้ครับ โอเคนะครับ ติดสามเหลี่ยมนี่ติดยากพอสมควรนะครับผม สำหรับว่าวเครื่องบิน จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วติดตรงนี้อีกครับ นี่ครับแล้วแล้วครับผม ติดสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ ครับ จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่ครับ ครับผมเดี๋ยวก็ติดดวงนั้นสามเหลี่ยมตรงนั้นอีกดวงหนึ่งครับ นี่เอาไว้ก่อน โอเคครับ
ฝนมันสิตกก่อนนี่ล่ะลูก
เรียบร้อยสามเหลี่ยมดวงนี้
ตกมันเฮ็ดบ่ได้เด้หม้องนี้
มาถึงสามเหลี่ยมดวงที่สอง ครับติดดีครับ ตัดกระดาษปูนอีกก้อนครับ โอเคครับพี่น้อง ครับผมติดตรงสามเหลี่ยมก้อนนะครับ นี่ครับ มันยังติดแบบนี้ได้ ติดกระดาษปูนครับ ใส่กาวลาเทกนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับสองดวงครับผม ว่าวเครื่องบินครับ ติดสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ครับพี่น้อง สามเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วสองดวงครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปติดตามชมเบิ่งนะครับ พี่น้อง ลักษณะประมาณนี้นะครับ 120 เซนครับผม
มาแล้วไป
เหลือแต่ติดทั้งหลังครับ นี่ครับพี่น้อง ครับผม หลังจากนั้นก็มามัดตรงข้างนะครับ นี่พี่น้อง ดึงเชือกได้ประมาณนี้ครับ ดึงเชือกข้างๆครับ เอาให้มันพอดีกันนะครับ ครับ ข้างนี้ก็ดึงเงื่อนครับ โอเคนะครับผม แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับ ตัวนี้ข้างละ 6 เส้นครับ มาจากตรงกลางมาถึงตรงนี้ 6 เส้นครับ กลางนี้ก็ 6 เส้นครับ รวมกันเป็น 12 เส้นนะครับ โอเคครับผม ครับผม หลังจากติดสามเหลี่ยมแล้วก็ ผมก็ได้อธิบายขั้นตอนของการดึงตรงนี้มาแล้วนะครับเนาะ จากนี้ลงมานี่ 32 นะครับ ครับ 32 ครับผม ข้างละ 32 ครับ นี่ 32 ครับ ตัวนี้ข้างละ 6 ครับ จากนี้ไปนี่ครับ จากนี้มานี่ 6 ครับ จากนี้ไปนี่ก็ 6 ครับ รวมกันเป็น 12 นะครับ ครับ จากนี้ไป 6 ครับ 6 ครับ เป็น 12 นะครับ เดี๋ยวคือกันครับพี่น้อง ครับ ลักษณะ แล้วมันก็ติดกระดาษครับ ติดกระดาษจะเว้นช่วงนี้ไว้ครับ ตรงนั้นติดหมดนะครับ โอเคครับพี่น้อง ครับผม ว่าวเครื่องบิน 120 เส้นครับ ขนาด 120 เส้น แบบตัดส่วน ส่วนละ 40 นะครับผม แต่ว่าดึงข้างกลางลงมา 32 ครับ กลาง 32 ครับ ตรงนี้กลางละ 6 เส้นครับ พี่น้อง ผมเฮ็ดไว้ถ้าแบ่งน้องๆไปสืบสานนะครับ เหลือจะติดกระดาษครับ ข้างหลังครับ ติดสามเหลี่ยมก่อนครับก่อนอื่น เฮ็ดส่วนอื่นมันจะง่ายครับ ครับ หลังจากนั้นก็มาติดกระดาษครับผม ติดกระดาษฟางบุญนะครับนี่วางนอนลงแบบนี้ครับ ก็ติดขึ้นมาเลยครับผม ส่วนสามเหลี่ยมเราติดแล้วนะครับ ติดเรียบร้อยแล้วก็วางลงแบบนี้ครับ ติดตรงปีกมันกลับมัน โอเคครับผม เดี๋ยวเบิ่งให้ตอนแล้วนะครับผม ครับผม ไล่ติดประมาณนี้นะครับผม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ติดสองดวงพร้อมกันครับ ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ โอ้ยยังบ่ทันเสร็จครับ เหลือตรงนี้น้อยหนึ่งครับ ตรงนี้ลงมานี่ครับคิดแต่มันจอดกันครับ พี่น้องครับผม สำหรับว่าวเครื่องบิน120เส้นนะครับผม ก็ติดกระดาษแล้วนะครับ ครับเบื้องทางหลังครับ ทางหลังจะประมาณนี้นะครับ เหลือติดตรงนี้ลงมานะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวติดแล้วได้ให้เบิ้งอีกครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมว่าวเครื่องบิน120เส้นครับ ครับพี่น้อง120เซนครับผม ว่าวเครื่องบิน ครับ ติดไปแล้ว หนึ่งลำ เหลืออีกหนึ่งลำนะครับ ติดคือกันเลยครับ ติดเหมือนกันครับ ครับผม เหลืออีกหนึ่งลำก็ติดเหมือนกันกับลำนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอลมแล้วก็เทสครับ ช่วงนี้ลมไม่มีเลยนะครับ ลมบ่มาเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็วันที่ 24แล้วครับ 24ลมบ่มีเลยครับผม สองมื้อที่แล้วครับฝนตกครับฝนตกลิ้นครับ โอเคครับพี่น้องถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มีอย่างเด็ดๆดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับคลิปหน้าว่าจะเทสวาล์วนะครับผมกดติดตามเลยนะครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้านะครับผม ครับวิธีมัดต้วงก็ มัดจากบนตรงนี้นะครับ มัดจากบนตรงนี้นะครับลงมา วัดจากนี้ลงมานี่ครับ60เซนติเมตรกับเครื่องหนึ่งครับผม ครับ ตวงก็อยู่ประมาณนี้ครับ ตวงจะอยู่ประมาณเครื่องนี้นะครับ พี่น้อง นี่ครับ เครื่องปีกบนกับปีกล่างนี่ครับอยู่เครื่องหนึ่งพอดีครับ ครับ แบบนี้ครับพี่น้อง ครับผมในส่วนของสนูนะครับ สนูมัดตรงนี้นะครับ มัดด้านหลังที่ผม เพื่อไว้ข้างละ5 เส้นนะครับ เพื่อไว้ข้างละ5 เส้นนะครับ เสากลางนี่เป็น130นะครับ แต่ว่าปีกนี่เป็นวาล์ว120ครับแต่ว่าเสากลางนี่130ครับเพื่อไว้ข้างละ5 เส้นครับ ข้างล่างก็5 เส้นนะครับ เพื่อว่า คันมันเอียง เราก็กลับแก้ด้านนี้ไปมัดด้านนั้นได้ครับ มัดได้สองทางครับผม นี่ครับสนูเราที่มัดตรงนี้ครับ ครับ มัดแบบนี้นะครับที่เรา สนูจะอยู่ข้างหลังครับ อยู่ข้างหลังแบบนี้ครับ เพื่อไว้มัดสนูนะครับข้างละ5 เส้นครับ โอเคครับพี่น้อง คือขันวาล์วเอียงนะครับ ผมสิสาธิตเบิ่ง ขันวาล์วเอียงเรากลับมาทางนี้ครับ กลับมามัดตวงทางนี้นะครับ กลับมามัดทางนี้ก็คือ แก้ข้างบนครับ แก้ตัวนี้ครับ มามัดข้างบนตรงนี้ครับ ครับผมส่วนข้างล่างอยู่คือเก่านะครับ โอเคครับพี่น้อง